ป้ายยามาอีกแล้วครับ มีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ มันมาจากอดีตและกลับมาถึงปัจจุบัน โทรหาเขาดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแหม่แนะนำตัวหน่อยน้องไอซ์ใช่ไหมครับ แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งหน่อยครับ
ครับไอลืมไม่ลืมครับ
อ่า วันนี้เราจะมาป้ายยากันนะครับ เราเกริ่นหัวไปแล้วนะครับว่ามันคืออุปกรณ์จากอดีต
ครับผม
และมันกลับมาสู่ปัจจุบันให้เราได้ใช้งานกัน มันคืออะไรครับน้องไอซ์ครับผม
มันคือเครื่องเล่น ดี วี ดี External ครับ
โอ้โห เดี๋ยวนี้ยังมีคนใช้อยู่เหรอ
รู้สึกว่าจะมีคนใช้ค่อนข้างที่จะแบบเอ่อก็ไม่มากครับแต่มีคนใช้อยู่ครับ
เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่ปึ๊บ อ้าว ทำไมของพี่ก็อยู่ที่โต๊ะพี่ล่ะ นี่ครับ
อ่ะ
อ้าว นี่ครับเพื่อนๆ อ้าว มีเหมือนกัน อ่า
มีเหรอ
คือเราต้องบอกว่าสมัยก่อนอุปกรณ์สำหรับเก็บข้อมูลนะครับ เราคงจะต้องเริ่มกันตั้งแต่ เอ่อ floppy disk เอ่อ สามจุดห้า นิ้ว แล้วที่ผมคุ้นเคยเลยคือ สองจุดห้า นิ้ว ในยุคต่อมาเราก็มีแฟลชไดรฟ์แล้วก็มีตัวนี้ครับ ซี ดี แล้วก็จุได้แค่เท่าไหร่นะ เจ็ดร้อย เมกใช่ไหมครับน้องไอซ์เนาะ
เจ็ดร้อยเมกครับ
น้อยมากเลย และต่อมาพัฒนาการก็เป็น ดี วี ดี แล้วก็ Blu-ray แต่ ดี วี ดี เนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมมาก เพราะว่าเขาเก็บได้ถึง สี่ กิก อ่า สี่จุดเจ็ดกิก
ฮะ
ใช่ไหมครับผม
ฮะ
อ่ะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ซื้อคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ ซื้อคอมประกอบ เออ ซื้อคอมแบรนด์ หรือจะซื้อโน้ตบุ๊ก แทบจะไม่มี ดี วี ดี อยู่แล้วครับผม นะ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของน้องไอซ์ที่
ถูกต้องนะฮะ
อ๋อ หาอุปกรณ์ตัวนี้มาใช้งานใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
อ่ะ มันไหนเล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือตอนแรกอะผมผมไปหาละครซื้อละครมามาดู
อืม
แล้วปรากฏว่าจะได้แผ่นปลอมหรือแผ่นแท้ผมมาผมไม่ทราบหรอกนะคือแบบซื้อผ่าน
อ่ะ
Shopee
อ่ะ
ปรากฏว่าผมดึงไฟล์ออกมาใช้ Format Factory แปลงมาเป็น เอ็ม พี สาม แล้วแล้วลงคอมฮะ
อืม
ตอนนั้นใช้ถาด ดี วี ดี ของเอ่อคอม พี ซี
อ๋อ เครื่อง เครื่องเก่า เครื่องเก่า
แล้วตัวปัจจุบันนี่ฮะแต่ว่าแต่ว่าไล่ไปไล่มานะประมาณห้าแผ่นนี่แหละ
อ๋อ อืม
มันเหมือนอ่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะแผ่นมีปัญหาหรือว่าอะไร
หัว อ๋อหัวมันหัวหัวไม่ดีเปล่า
แบบเสียง
หัว หัว ดี วีดี
ใช่
มันเริ่มแบบ เอ่อ มีรอย มีอะไรแล้ว
ก็เคยคิดอย่างนั้นนะครับแล้วแล้วเสียงมันหมุนดังดังจ้วดจ้วดจ้วดหมุนหมุนหมุนแบบโอ้โหโดนถาดแผ่นซีดีผมเลยอ่ะ
อือๆ อ่า อ่า อ่า
ผมก็เลยเอ๊ะเป็นเพราะแผ่นหรือเป็นเพราะเครื่องวะหมุนนะ
อืม
ผมก็เลยไปงัดไปแงะดู
อ่ะ แล้ว
ปรากฏว่ามันก็ไม่หาย
อุ้ย
ผมก็เลยแบบว่า เอ๊ะ
ต้องซื้อละซื้อใหม่ละ
ลองต้องซื้อแล้วต้องซื้อแล้ว ต้องซื้อต้องซื้อ ดี วี ดี external แล้วผมคิดว่าอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คือตัวนี้ที่เราจะมาป้ายยากันก็คือตัว ดี วี ดี external ที่เป็นกล่องอยู่ข้างนอกเนี่ย แล้วก็มีสายสายแล้วก็เอาไปเสียบ เออมันก็ต้องเสียบเข้ากับ ยู เอส บี สิครับอย่างนี้
อ่าใช่ครับเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ครับ
อ๋อ อ๋อ ได้ สองจุดศูนย์ นะ อ่ะ อ่ะ ตัวนี้ยี่ห้ออะไรครับ
เอวิทครับ
เพสลีย์ไหมครับผมหืม ไม่ใช่ละอ่า
อืม
แม่
น่าจะเป็น Tom and Jerry ก็ได้นะ
อืม อ่ะอาจจะเป็นเอ๊ะจีรกรอืมไม่ใช่ละ
ฮะ
อ่ะตรงนี้
เอวิท
ก็ก็คือตัวมันลักษณะตัวมันเป็นยังไงเป็นกล่องสี่เหลี่ยมบาง
เป็นกล่องสี่เหลี่ยมครับมันคล้ายๆฮาร์ดดิสก์นะครับ
ๆอ๋อคล้ายๆฮาร์ดดิสก์ใหญ่ไหมใหญ่กว่าฝ่ามือเราหน่อยไหมครับ
ใหญ่กว่าฝ่ามือนิดนึงครับ
นิดนึงแล้วความหนาครับ
เพราะว่ามันหนามากอยู่นะหนาค่อนข้างที่จะแบบแต่ว่ามันมี
โอ้หนาหนาอยู่
มันเป็นเหมือนแบบแล้วมันแบบวางปุ๊บปุ๊บมันจะกันลื่นได้ด้วยมันไม่มัน
อ๋ออ๋อมีมียางมียางมียางกันลื่นอ่ะแล้วพอเสร็จแล้วอย่างนี้มันเสียบเสียบสายไฟเส้นเดียวก็คือ
มียางครับ
ยู เอส บี หรือต้องเสียบไฟภายนอกด้วย
ยู เอส บี ครับ
ฮะ
อย่างเดียวใช้ได้เลยครับ
ไม่ไม่ต้องใช้ไฟภายนอกเลยอ่า
ไม่ครับจริงๆมันมีสาย สายเขาเรียกว่าสายอีกตัวหนึ่งคือตัวเพิ่มไฟครับเผื่อไฟไม่พอ
อ๋อ แต่ว่าจริงๆไม่ต้องถ้าเป็นเสียบกับคอม
ไม่ต้องครับ
ก็เสียบเสียบกับโน้ตบุ๊กได้ลองยังครับก็น่าจะได้นะ
ไม่ต้อง เอ่อก็ใช้ได้หมดครับ
อ่ะแต่แล้วอย่างนี้ครับโดยทั่วไปที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆนะครับ ไปซื้อพวก ดี วี ดี Writer แบบ External มามันต้องลง driver ติดตั้งบางคนก็มีมาในกล่องบางที่ต้องไปหาดาวน์โหลดมันยุ่งยากตัวนี้ต้องไหมครับ
ตัวนี้ไม่ต้องลง driver ครับ
เสียบเสียบแล้ว plug and play ใช้ได้เลย
ใช่ครับ
โอ้เยี่ยมเลย ลักษณะตัวเขาอ่านอย่างเดียวเขียนอย่างเดียวเออมันบอก writer ก็ต้องเขียนได้ด้วยสิใช่ไหม
ใช่ฮะเขียนได้ครับ
อ่ะ ซี ดี เขียนได้ไหม
เขียนได้ครับเล่นได้หมดเลยครับเขียนเขียนได้หมดเลย
อ่ะ ดี วี ดี ดี วี ดี ก็ได้อ่า
ได้ฮะ
เออแล้วเดี๋ยวนี้เรายังหาซื้อ ซี ดี ดี วี ดี กันได้อยู่ใช่ไหม Shopee Lazada มีใช่ไหมครับ
มีครับมีอยู่ครับ มีครับ
อ๋อมีเออแผ่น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 เท่าไหร่ครับเดี๋ยวนี้พอรู้ไหม
แต่ก็ระวังอย่าเจอแผ่นปลอม ก็ถ้าแผ่นเปล่าแผ่นเปล่าก็น่าซื้อประมาณ ร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทนะฮะ
อ๋ออ๋ออันนี้ ซี ดี หรือ ดี วี ดี ครับตัวนี้
ซีดีครับ
โอ้ได้ห้าสิบแผ่นเลยไหมห้าร้อยกว่าบาทเนี่ย
ประมาณสิบแปดแผ่นมั้งผมซื้อตอนนั้น
โอ้สิบแปดโอ้สมัยก่อนจำได้ถ้าเราซื้อเป็นกล่องเป็นล็อตนะห้าสิบแผ่นร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทเนี่ยเมื่อก่อนมัน
โอ้แพงเหรอครับผมว่าแพงมากเลย
เออ เมื่อก่อนมันถูกกว่านี้เพราะเมื่อก่อนมันฮิตไงครับผมขายได้เยอะมันมันก็จะถูก
ใช่ฮะ สี่สิบบาทเองแผ่นเดียว
โอ้โห
แต่ว่าสมัยก่อนครับ
อ่ะ แล้วสสเปคล่ะครับตัวนี้สามสี่ยี่ไม่ใช่อืมสเปคของเขาความเร็วเขามีบอกไหมครับว่าความเร็วการอ่านการเขียนเนี่ยพอที่จะมีสเปคให้รายละเอียดสักหน่อยไหมครับ
ไม่แน่ใจแล้วล่ะครับเพราะว่า
อืม
มันก็ปกติดี
โอ้ อ่ะงั้นถามมาถึงขั้นนี้ เวลาที่เราลองซื้อแผ่นเปล่ามาเขียนอย่างเงี้ย หรือเอาแผ่นที่บอกแผ่นละครที่ได้มาตอนต้นเนี่ย จากที่มันอ่านจากเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยคอมคอมของพี่ปุ๊บติ๊กอ่าออกมาใส่แผ่นปั๊บลงไปปั๊บปิดของคอมตัวเดิมอ่านดังกรวดกรวดอ่านกรวดตัวใหม่เป็นไง
เหมือนกันนะฮะคล้ายๆกัน
อ่ะ อ่านเหมือนกันแต่แต่คราวนี้อ่านได้ไหม
อ่านได้ฮะ
เอามันตก
ปรากฏว่า
ตกลงเป็นที่แผ่นหรือเป็นที่ที่เครื่อง
เป็นที่แผ่นครับ
อ้าวอ๋ออย่างนี้เท่ากับเรามีใช้สองตัวพร้อมกันไปเลยเลยอย่างนี้
อ่าใช่แล้วครับ
อ่าแล้ว
คุ้มค่านะผมว่า
อ่าน้องไอซ์ครับแล้วใครครับที่เหมาะกับการที่ใช้งานเจ้า ดี วี ดี Writer แบบ external แบบนี้ครับ
คนที่เรียนมหาลัยครับบางบางบางคนอ่ะ
อืม ครับ
อาจารย์ก็จะส่งเป็นอ่าแผ่นดีวีดีมาให้ฟังเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะวิดีโอแบบการสอนอะไรอย่างเงี้ยฮะมาให้
อ่า อ๋อหรือบางทีเออเดี๋ยวแต่ถ้าเป็นการส่งงานเดี๋ยวนี้อาจารย์อาจจะก็ก็ก็มีบ้างแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็ส่งเป็นแบบออนไลน์กันแล้วใช่ไหมครับ
เป็นหนังสือ ใช่เป็นเดี๋ยวนี้น่าจะเป็น Word น่าจะเป็นอะไรกันแล้วครับ
เอออืมเหมือนหรือใครเองนะครับที่มีเอ่อกรุเก่าๆอย่างเช่นประเทือง
อืม
แวมไพร์อืม
ใช่ฮะสังทอง
อันนี้ อืมแม่
ใช่ฮะสังทองจริงครับผมซื้อมา
คือ เออมันมันเยอะมากเลยนะที่แบบใครรวบรวมกันสมัยก่อนหรือไม่ก็แผ่นหนังแผ่นอะไรที่อยากจะเก็บดึงเข้ามาไว้ในเอ่อเอ่อ เอส เอส ดี หรือ เอช ดี ดี นะครับผมก็อาจจะต้องพึ่งพาเพราะว่าเอ่อเหมือนสมัยก่อนนะเราก็ต้องมีเทปใช่ไหมเทปมันยุคหนึ่งซีดีตอนนี้ก็เก็บใน เอส เอส ดี กันแล้วเนาะรีวิวให้ดีต้องมีราคาครับน้องไอครับ
ใช่ สองร้อยสามสิบบาท
ฮะเดี๋ยวนะจำได้ว่าเออเดี๋ยวนะผมลืมครับจำไอไอถาด
ครับ
ดี วี ดี ที่ติดกับเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเนี่ยยี่ห้อ Lion Samsung Pioneer Sony เนี่ยจำได้เมื่อก่อนมันถูกๆก็เจ็ดแปดร้อยนะแล้วพอตอนมา External ก็จำได้ก็ก็ก็มีหลักห้าร้อยพันหนึ่งนะนี่เท่าไหร่นะครับ
สองร้อยสามสิบบาทครับ
มีลิงก์ไหมสนใจขึ้นมาทันที
คือบอกตรงๆลิงก์ Shopee ผมยัง Copy ไม่เป็นเลยครับ
อ๋อมีชื่อไหมเดี๋ยวรบกวนส่งชื่อมาแล้วเดี๋ยวใครที่อยากรู้ว่าไอ้ยี่ห้อนี้อ่ารุ่นนี้ search ยังไงเดี๋ยวเราแปะชื่อลงไปว่าคุณไปเอาคำนี้ลองไปค้นหาแล้วลองดูใน Shopee หรือ Lazada ดูนะครับว่าอ่าราคาประมาณนี้น้องไอซ์บอกว่าใช้ได้ดีในระดับหนึ่งทั้งการอ่านและการเขียนนะครับผมอือหือ
ใช่ครับ
นะขอขอชื่อด้วยนะครับน้องไอซ์เนาะอ่า
ชื่อนะฮะ
อ่าชื่อในส่วนของตรงเนี้ยเดี๋ยวแปะมาไว้ใน Messenger พี่หน่อยนะครับผม
ได้ครับ
อ่าน้องไอซ์ครับฝากบอกอะไรกับเพื่อนๆครับในการซื้อหาเทคโนโลยีมาใช้งานกันสักนิดหนึ่งครับ
คือจริงๆ จริงๆการซื้อของออนไลน์มันก็เสี่ยงอยู่แล้วนะบางทีก็แบบ อ่า บางอาจจะโดนแบบโอ้โหของปลอมโดนของอะไรไปทั่วเลยผมว่า
ครับ
ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่า ของพวกนี้ถ้าถ้าซื้อมา แล้วคืนยากนะครับผมว่า ต้อง
อืม
ระวังนิดนึงนะครับผม
แหม และส่งท้ายครับน้องไอซ์ครับ ฝากช่องทางในการติดตามน้องไอซ์ผ่านช่องทางที่มีการเผยแพร่ความรู้ต่างๆสักนิดหนึ่งครับของน้องไอซ์เอง
อ่าครับ YouTube ช่องลืมไม่ลืม Official ยังช่องเดิมนะครับตอนนี้
อ่ะ
แล้วก็มี อ่าผมผมแยกตัวออกมาแล้วก็เป็นช่องลืมไม่ลืมเรดิโอที่ทำกับรายการใหม่นะครับ
อืม
ซึ่งอาจจะเป็น อ่าอาจจะไปอยู่ในหนึ่งสี่สี่อีกไม่ไม่ช้านี่นะครับผมว่า
โอ้ครับผมยินดีเลยครับยินดีต้อนรับรายการใหม่นะครับผมแต่ก็จะอยู่ในความรู้ดีๆจากลืมไม่ลืมเช่นเคยนะครับ
ได้ฮะ
แหมโอเคครับวันนี้น้องไอซ์มาป้ายยากับอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่เราจะย้อนอดีตแล้วมาใช้งานได้ในปัจจุบันแต่ของผมเองเนี่ยเหลือตัวสุดท้ายที่เครื่องตั้งโต๊ะที่ทำงานนี่แล้วเออที่บ้านก็เออน่าสนใจนะถ้าสองร้อยสามสิบ หน้าที่จะโดนจริงๆนะหรือถ้าพี่โอ๊คปรัชญาเคยบอกว่าหน้าโดนหน้าไปตำกันจริงๆเลยอ่าจาก
ได้ฮะ ได้ฮะ
เอลวิสเพสลีย์กับ ดี วี ดี ไม่ใช่สิเอลอะไรนะยี่ห้ออะไรนะครับ
เอลวิสเฉยๆ
เอลวิสนะครับ ดี วี ดี Writer นะครับแบบ external ขอบคุณน้องไอซ์ลืมไม่ลืมมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
เพื่อนๆครับเราจะโดนป้ายยากันต่อไปเป็นตัวไหนอะไรอย่างไรไม่ว่าจะเป็นแอปไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์นะครับมาติดตามกันได้กับป้ายยามีอะไรมาป้ายยาเมื่อไหร่ขึ้นความว่าป้ายยาอย่าลืมติดตามเราวันนี้ผมและน้องไอซ์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ